เรามาดูดวงรายวันของคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองห้าหกห้า นะคะ คนที่เกิดวันพฤหัสวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ช่วงนี้นะคะ มีเกณฑ์จะได้เดินทางนะคะ ได้เดินทางนะคะ ไปไหว้พระทำบุญ ไปคำชะโนดนะคะ ในใจอยากจะไปไหว้พระขอพร อยากไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คำชะโนด อยากจะไปทำบุญไหว้พระสถานที่ใกล้น้ำหรือวัดใกล้น้ำนะคะ ช่วงนี้ตัวคุณค่อนข้างโดดเด่นเป็นพิเศษนะคะ ออร่าดีนะคะ ออร่าดี ออร่าแบบว่าใครเห็นใครชอบ ใครเห็นใครแบบว่าหลงรักนะคะ ช่วงนี้ค่อนข้างโดดเด่น การงานการเงินค่อนข้างโดดเด่น มีคนคอยอุปถัมภ์ช่วยเหลือ คอยดูแลสนับสนุน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานหรือการเงินนะคะ ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรคุณสามารถผ่านไปได้ด้วยความอดทน ด้วยความอดทนและความเก่งของคุณเองนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือเลขที่คุณไปไหว้พระขอพรมานะคะ แล้วก็เลขท้ายบัตรประชาชนของตัวคุณเองให้โชคค่ะ